วันนี้ว่างจะตกปลาค่ะมาหาเห็ดค่ะตามเจไปเลย เห็ดมันปูค่ะ นี่
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บถ่ายก่อน
ถ่ายแล้ว
เนี่ยนี่ข้างหน้ามึงดูข้างหน้าก่อนอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ตื่นเต้นไหม
เยอะมาก เยอะเลย นี่ กลุ่มเบลเลอร์เลย ว้ายเป็นซาสะออน จ้าปาดตูดด้วยใช่โอ้ยหักเลยค่ะ นี่ก่อนจ้า ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ใกล้ๆดูใกล้ๆก็เห็ดมันปู เยอะเลยอ้วน โอ้ย เล็กๆก็เอาค่ะ ดอกนี้แตก เนี่ย หลายคักเอาแตก ต้องค่อยๆค่ะ เพราะมันชุ่มน้ำ แตกง่าย ก็นึงจ้า สามดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ มาซ่อนตรงนี้เอง ตะมุตะมิ มาแอบอยู่นี่เอง ลูกสาวนี่ สามดอกงามๆค่ะ ได้แค่นี้ละค่ะ จุดนี้เดี๋ยวไปต่ออีกสักหน่อยนึงจะได้อีกค่ะ ข้างบนไงบนเขาอะ เดี๋ยวแวะกินอาหารป่าก่อนนี่บริงเงบาร์ไม่ร้อง แก้กระหายน้ำได้ค่ะ
Bringebær.
บิงเงบาร์ นี่ อ่ะอ้วนอันนี้อ่ะข้างล่างเนี่ย เนี่ยนะ จะเก็บ เยอะอยู่ หวานหวานด้วยหวานหวานด้วย หวานไหม น้องดาด้าเก็บ แวะเก็บผลไม้ป่ากินมันชื่ออะไรวะเฮเตอร์ วะเฮเตอร์
Bringebær.
บิงบริงเงบาร์ กินเลยกินที่กิน หวานไหมหวาน อร่อย